วันนี้เราจะไปออกทริปกับแบรนด์ Duckhams กันนะครับ
ก็เห็นเขาว่าแบรนด์ Duckhams นะครับเป็นของอังกฤษนะครับ ก็ อยากลองนะครับว่ามันจะดียังไงกว่าของเนี่ยน้ำมันเดิมที่หมดไปแล้วนะครับน้ำมันเครื่องนะครับ เฮ้ย ป้ายอยู่นี่เจอพอดีคิดว่าจะหลงกันแล้วเฮ้ยเพื่อนมาถึงกันหมดแล้วอะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกันก่อนนะครับ นี่บรรยากาศนะครับเพื่อนๆ
Duckhams Limited Edition Racing Synthetic และ Racing Scooter ทั้ง สี่ รุ่น สุดยอดน้ำมันเครื่องที่เป็นกระแสในตลาดตอนนี้เลยนะครับ กับ packaging ใหม่นะครับ Limited Edition นะครับ เพิ่มความพรีเมียมให้กับเครื่องยนต์ของคุณด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยสูตรเฉพาะผสมสารโพลีออลเอสเตอร์ปกป้องเครื่องยนต์เต็มประสิทธิภาพนะครับ ดีไซน์สะสมนะครับ นี่เป็นคอลเลกชันพิเศษจริงๆนะครับสำหรับสาวก Duckhams นะครับ
นี่เราอยู่ที่บริษัท Duckhams นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้ว เราจะออกเดินทางไปอยุธยากันนะครับ
ผมขอให้รถเล็กอยู่ด้านหน้านะครับ
เอาขบวนเรียงสวยเลยนะครับตอนนี้ วันนี้อากาศดีมากครับ คือเย็นสบาย ปกติมันเริ่มเข้าหน้าร้อนนะครับ ไม่คิดว่าแบบวันนี้จะโชคดีมากอากาศแบบกำลังสบายๆก็ความรู้สึกที่หลังเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะ รู้สึกว่ามันแบบ รถมันนุ่มขึ้นแล้วก็ลื่นขึ้นนะครับ เวลาเราบิดอย่างเงี้ย นี่เป็นช่องไม่อยู่บ้านนะครับนี่ครับ กระเป๋าติดนะครับ ไม่อยู่บ้านนะครับ ไม่กลับบ้านกลับช่องเลยนะครับ ช่องนี้ วันนี้เราเอาเจ้า จี พี เอ็กซ์ Demon จี อาร์ สองร้อย อาร์ นะครับ มาออกทริปนะครับ เพราะว่าทริปแรกของน้องเลยนะครับ ครบพันโลพอดีนะครับพันหกสิบโลพอดีเลย เรามาถึงปั๊มน้ำมันแล้วนะครับแวะเติมน้ำมันกันหน่อย
บรรยากาศนะครับ วันนี้เรามาน่าจะประมาณ สามสิบคันได้นะครับ <laughs> นี่นะครับมาแชลปิดท้ายโอ้เบอร์สี่ วันนี้ไม่อยู่บ้านเหรอครับ วันนี้ไม่อยู่บ้านเหรอ อยู่บ้านวันไหนบ้างครับ
ก็เลยจะไปการละครั้งหนึ่งทริปด้วยนะครับ
เติมน้ำมันก่อนนะครับ เต็มถัง สายเอเชียแล้วนะครับ ก็เตรียมไปเข้าอยุธยานะครับ ถึงแล้วนะครับ วัดใหญ่ชัยมงคล นี่ครับบรรยากาศ นี่ครับ
นี่ทำบาปมาเยอะนะครับวันนี้มาทำบุญซะหน่อย
เดี๋ยวเราจะไป กินข้าวกันนะครับ ที่ไหนวะ บ้านวิทยามาริสานะครับ อุ้ยไอ้เหี้ยเกียร์วืด ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ
ครับสวัสดีครับ เขาบอกพายเรือได้นะครับ
เตรียมตัวเดินทางไปปั๊มนะครับเติมน้ำมันแล้วก็แยกย้ายนะครับ เติมน้ำมันกันครับ เต็มเต็ม พอแล้วครับ คันนี้มี น้ำมันสำรองด้วยเหรอเนี่ย เอาละครับ นะครับ ไม่ได้ออกทริปนานนะครับต้องขอบคุณ Duckhams นะครับที่ ทำให้ได้มาออกทริปนะครับแล้วก็แบบขี่น้ำมันเครื่องแบบลื่นๆไหลลื่นดีจริงๆนะครับ ปกป้องเครื่องยนต์ด้วยนะครับ